สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 269 นะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ พระก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาทนะจ๊ะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ถ้าโอนบริการส่งไปรษณีย์ EMS ฟรีนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 10 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปก็เป็นรายการที่ 11 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 21 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 34 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 36 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 36 นะคะ โอเคนะคะพระก็รับชมทุกรายการแล้วนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะพระทุกรายการก็จะเป็นรายการละ 300 บาทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 269 ค่ะ